มากที่สุด ให้สังเกตการยืนล็อกของครูฝึก โดยมีขาทั้งสองข้างแนบลำตัวแกะและล็อกบริเวณหลัง ท่านี้จะเป็นการล็อกที่ก้นกบซึ่งเชื่อมต่ออวัยวะต่างๆ ทำให้แกะอยู่นิ่ง ลองสังเกตขาของแกะที่เด้งยืดเหยียดตรงได้โดยอัตท่าล็อกนั่งนี้ค่ะ 3 จุดสำคัญที่ต้องระวังให้มากที่สุดในการตัดขนนั่นคือ 1. ใบหู เพราะมีการสะบัดไปมาอยู่เสมอ 2. อวัยวะเพศ ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับเส้นเลือดต่างๆ และ 3. เต้านม ซึ่งหากเป็นเพศเมีย การตัดขนที่กระทบโดนเต้านมจะเป็นผลต่อการให้นมลูกแกะได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดขนแกะเป็นอุปกรณ์ตัดขนแกะโดยเฉพาะที่มีใบมีด 4 ใบและหวีรอง 13 ซี่ และในการตัดขนจริง ผู้ตัดขนควรใส่เสื้อที่ไม่ติดขน กางเกงยีนอย่างหนาพิเศษ และรองเท้ามอกกาซีนกันลื่นที่ทำจากหนังสัตว์โดยเฉพาะค่ะ สำหรับท่วงท่าในการตัดขนนั้นเริ่มจากการตัดขนบริเวณหน้าท้อง และขนบริเวณด้านในขาทั้งสองข้าง รวมไปถึงขนบริเวณก้นและสะโพกด้านล่าง ซึ่งขนบริเวณนี้เป็นที่สะสมเชื้อโรคมากที่สุดของแกะ ถัดมาคือการจับหันด้านข้าง และเริ่มตัดขนบริเวณด้านข้าง จากนั้นจะจัดแต่งทรงผม แล้วจึงจับล็อกหันข้างเพื่อตัดขนใต้ลำคอ สังเกตการจับใบหูแกะในระหว่างการตัดขนแกะไปพร้อมกันด้วยนะคะ ครูฝึกจะทำการล็อกข้อศอก จับขาของแกะเพื่อตัดขนจากด้านล่างสู่ด้านบนต้นคอ และแกะจะถูกพลิกตัวไปเรื่อยๆ ขั้นตอนสุดท้ายคือการจับคอแกะไปไว้ด้านหลังขาของผู้ตัดขนแกะ และล็อกด้วยเข่าทั้งสองข้าง แล้วจึงทำการตัดขนที่เหลือทั้งหมด ซึ่งการล็อกท่านี้จะไม่ทำให้แกะได้รับการบาดเจ็บ เพราะผิวหนังแกะมีความยืดหยุ่นสูงมาก และการนั่งแบบล็อกที่ก้นกบของแกะนี้ยังคงต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ที่ท่านได้รับชมอยู่นี่คือครูไก่นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการตัดขนแกะด้วยโบเก้เทคนิคคนแรกๆในประเทศไทยนะครับ อันดับแรกไม่ว่าจะเป็นการตัดจริงหรือการสาธิตเริ่มต้นด้วยการจับแกะนั่งในท่าทางที่ถูกต้อง เราจะรู้ได้ยังไงว่าจับแกะนั่งถูกแล้ว สังเกตดูน้องแกะของเรานั่งนิ่งอย่างนี้เลยเป็นตุ๊กตาเลยนะครับผมเห็นนั่งอย่างนี้ไม่ได้บีบไม่ได้รัดไม่ได้กอดเอาไว้แล้วนะครับ เป็นการจับแกะนั่งตามสรีระท่าทางของน้องแกะนะครับ ดูนะครับการยืนนะครับจะคอย ประคองน้องแกะให้นั่งตรงตลอดเวลา แล้วมือซ้ายต้องคอยจับคอยกดคอยดึงหนังแกะให้ตึงตลอดเวลา หนังแกะเนี่ยถ้าไม่ตึงนะครับ อย่างแรกเลยขนแกะตัดไม่เข้านะเพราะว่าขนแกะนี่เหนียวมาก อีกอย่างหนึ่งถ้าหนังแกะไม่ตึง ใบปัตเตอร์เลียนตัวนี้อาจจะบาดเข้าผิวหนังน้องได้นะแต่ไม่ต้องกลัวครับผมเรามีการฝึกฝนมาอย่างชำนาญจนช่ำชองนะครับตัดมาเป็นร้อยเป็นพันตัวแล้วนะครับสำหรับการตัดขนแกะแบบนี้นะครับโอ้เป็น10 ปีเลยนะฮะเอาละครับตอนนี้ก็เป็นการตัดช่วงสีข้างนะครับโอ้โห น้องนอนนอนแหมเกรงๆนิดนึงนะครับอันนี้เป็นการตัดขนครั้งแรกๆของเจ้าตัวนี้น่าจะประมาณครั้งที่2นะครับผมครบรอบ1 ปีนะครับเอาล่ะตัดมาเรียบร้อยนะครับตัดขนไปวันนี้3 เดือนขนจะเริ่มงอกยาวขึ้นมา6 เดือนตัดได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับเป็นประเทศที่มีประชากรแกะมากที่สุดในโลกนั่นหมายความว่าเราทางประเทศนิวซีแลนด์นะครับมีอุตสาหกรรมหลักคือ ขนแกะนั่นเองนะครับแต่ว่าการตัดขนแกะแบบนี้ไม่สามารถใช้เครื่องจักรได้นะต้องใช้แรงงานจากคนเท่านั้นนะครับ นี่จึงเป็นการสร้างรายได้ที่ดีมากๆให้กับประชาชนชาวนิวซีแลนด์กันเลยทีเดียวเอาเรียบร้อยครูไก่บาร์เบอร์จ่าย20 บาทตัดให้เท่านี้พอนะครับผมเอาลาทุกท่านเลยลูก